สวัสดีครับวันนี้คนเกษตรนะครับจะมา แนะนำนะครับการปลูกทุเรียนนะครับอายุ ต้นโตนะครับเป็นไม้ข้ามปีนะครับดังนั้นคือมันจะมี กลุ่ม รากฝอยนะครับหรือรากขดนะครับที่ เนี่ยเขาเรียก นะครับเป็น ตัวรากหลักนะครับที่ขดนะครับเราก็คือตัดนะครับประมาณจากก้นถุงก็ประมาณ 1-2 ข้อนิ้ว นะครับแล้วก็ส่วน ทุเรียนต้นโตนะครับต้นพันธุ์ที่ข้ามปีนะครับ ระบบรากนะครับ ดังนั้นระบบรากมันจะเยอะในถุงนะครับพอระบบรากเยอะในถุงนะครับกว่าจะ ลงไปที่พื้นดินนะครับรากก็จะออกช้านะครับดังนั้นก็ แนะนำนะครับในการขยายรากนะครับสำหรับปลูกต้น ทุเรียนข้ามปี นะครับกลุ่มรากมันจะเยอะนะเดี๋ยวจะใช้ดูนะครับ นี่นะก็มาดูนะครับวิธีปลูกด้วยนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับใช้ ตัวนะครับแร่ยิปซัมนะครับแร่ยิปซัม นะครับในการ รองนะครับรองก้นหลุมหรือว่าคลุกเคล้านะครับเพราะว่าตัวแร่ยิปซัมจะมีตัว กำมะถันนะครับใน ปกป้องเรื่องกลุ่มโรคด้วยนะครับแล้วก็ตัวแคลเซียมนะครับไปกระตุ้น ของกลุ่มรากทุเรียนนะครับมันเป็นไม้นะครับต้นเม็ดกว่านะครับ นี่ครับคือ วิธีปลูกนะครับก็นะครับถ้าเป็นกิ่งข้างนะครับกิ่งกระเทยหรือ ตัว กิ่งแพนนะครับก็ให้แนะนำว่าหันหน้าใบหน้าแสงเข้าไปทางทิศตะวันออกนะครับเพื่อให้ต้นไม้สังเคราะห์แสงได้นะครับส่วนถ้าเป็นต้นกระโดงนะครับก็ทางด้านไหนก็ได้ นะครับเรามาดูนะครับเนี่ยก็หนึ่งคือ ตั้งองศาให้ตรงนะครับนี่นะ แล้วก็เราก็ ดึงนะครับดึงถุงตรงนี้นะพอดีอยู่คนเดียว นะครับก็ดึงถุงนะครับ หรือว่ากรีดเลยก็ได้นะครับ ถุงมันแน่นครับ นี่นะครับเราก็จะได้เห็นว่า <coughs> ทุเรียนนะครับกลุ่มรากในถุงจะเยอะนะครับ ดังนั้นนะครับทุเรียนรากในถุงเยอะถือว่าเป็นผลดีนะครับถือว่ารากฝอยนะครับเยอะแต่ถ้าเปิดถุงมานะครับ ไม่มีกลุ่มรากพวกนี้เลยนะครับก็การเจริญเติบโตของ กลุ่มรากฝอยในการหากินนะครับก็ถือว่าต้นกล้าต้นนั้นนะครับ ค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราเปิดมาดูนะครับว่า มีกลุ่มรากเยอะไหมนะครับถ้ากลุ่มรากหากินเยอะนะครับก็เป็นต้นกล้าที่ แข็งแรงนะครับเนี่ย ครับบาง บางต้นบางถุงนะครับ กลุ่มรากจะน้อยนะครับ มองเห็นกลุ่มรากฝอยรากเดินอาหารนี่จะน้อยนะครับ แสดงว่าปลูกไปก็โตช้านะครับ บางครั้งเราก็จะมองไม่เห็นแล้วครับ แต่ว่าเวลาเราซื้อมาปลูกนะสังเกต นะจะมีกลุ่มรากเยอะนะครับทีนี้มาดู วิธีการขยายรากนะครับ การขยายรากนะแล้วก็นี่ นะครับมาให้ดูชัดๆเลยนะครับ เราก็ใต้ถุงนะครับนี่เราก็ ดึงกลุ่มรากนะครับ ที่รากด้านบนนะครับใจเย็นนะค่อยๆดึงนะครับ ขาดเล็กขาดน้อยไม่เป็นไรนะครับ แต่เราขยายพวกนี้นะครับ ขยายมานะครับนี่นะครับ ดึงจากก้นถุงขึ้นมาครับไม่เป็นไรฮะเพราะรากนั้นจะทิ่มลงหาดินนะครับ เนี่ยพอเราขยายตัวนี้นะฮะกลุ่มรากหลักพวกนี้จะออกข้างนะครับ แต่ถ้าเราไม่ขยายนะฮะมันจะดิ่งลงดินนะครับ ทำให้ต้นไม้นะเติบโตช้านะครับ เติบโตช้าเนี่ย ปลายรากพวกนี้นะมันจะดิ่งลงดินก่อนนะครับ แล้วค่อยออกข้าง ดังนั้นว่าเราขยายนี่ออกข้างนะครับ ต้นไม้มันก็จะไป ยึดกับดินนะครับ ที่พื้นที่เราปลูกนะนี่ก็เป็น เกร็ดความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆในการปลูกต้นทุเรียนนะครับ ข้ามปีนะครับ เป็นต้นทุเรียนใหญ่นะครับ แต่เป็นต้นทุเรียนเล็กไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ต้นทุเรียนเล็กก็คือปลูกแล้วก็รากค่อยๆหานะรากก็ยังไม่ออกดีนะแต่ ได้กำลังต้นนะครับถ้าปลูกต้นใหญ่ก็คือ1กำลังต้นดีนะครับแล้วก็กลุ่มรากหาอาหารมีเยอะนะครับ แต่เราปลูกให้ถูกวิธี นะครับ เนี่ย เราสังเกตนะครับเนี่ย จะมีรากนี้ออกมานะฮะนี่ครับ นะครับ แล้วเราก็ค่อยๆนะครับเอาดินกลบลงไปที่ชั้นนะครับ เนี่ย นะครับ เนี่ยครับเอารากพวกนี้ออกมานะครับ แผ่รากนะฮะอยู่บนผืนดิน นี่นะครับ นะครับ รากพวกนี้มันจะวิ่ง เข้าไปในถุงนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันแคบนะครับเห็นไหม ออกมายาวเลยนะครับ แต่ถ้าเราเอามาวางบนนี้นะรากมันก็จะเดินเลยนะ เนี่ยรากมันก็จะเดินนะครับ จะเดินช้อนดินมาเลย แต่ถ้าว่า <coughs> เราไม่ออกมันก็จะดิ่งลงดินก็ม้วนอยู่ในถุงก่อนนะครับแล้วก็กลายเป็น รากขดได้นะครับนี่ฮะ นี่ครับ เนี่ยพอเราเอามา ขยายแบบนี้นะครับ เนี่ยมันก็เริ่มเดินเลยสตาร์ทนะครับเนี่ยมันก็ไปหยั่งแล้วหาดินหาอาหารธาตุอาหารในดินของเรา นะครับแล้วก็ไม่แนะนำนะครับ เรื่องเอากลุ่มปุ๋ยหมักหรือ ไปรองก้นหลุมนะครับ เพราะว่าเวลาเกิด รากทุเรียนนะครับ มันยังอ่อนนะครับ พอ ไปถูกกลุ่มปุ๋ยนะครับ ก็ มันจะเกิดแก๊สนะครับมีความร้อนและทำให้รากเสียหายได้นะครับดังนั้นนี่ตัวนี้นะครับไม่ใช่ปูนขาวไม่ใช่โดโลไมต์นะครับจะเป็นกลุ่มแร่นะครับแร่ยิปซัมนะครับซึ่งมีองค์ประกอบของ กำมะถันนะครับสูงนะครับและตัวแคลเซียมนะครับในการ หน้าที่เรื่องกลุ่มรากทุเรียนนะครับเนี่ยเพื่อความแข็งแรง นะครับรากไม้นะครับต้องการแคลเซียมนะครับก็เหมือนมนุษย์นะครับเหมือนใบ ของทุเรียนนะครับต้องการแคลเซียมนะครับ เนี่ยเห็นไหม เราก็จับมานอนแบบนี้จับมานอนนี่ จับมานอนแบบนี้นี่นะครับ แต่รากนี้ก็เดินนะรากนี้จะเดินหาอาหารนะครับแล้วก็ ไป ยังยึดต้นนะครับกลายเป็นกลุ่มรากพรนะครับที่แข็งแรง นะครับเนี่ยสำหรับปลูก ไม้โตนะครับไม้ข้ามปีนะครับเขาเรียกไม้ข้ามปี นะครับ ไม่ยากนะครับก็ค่อยๆ เนี่ยแม่รากจะออกมาเยอะแล้วเป็นพวงนะครับ เนี่ย ครับ ใจเย็นๆนะครับปลูกไม้ข้ามปี นะครับปลูกเรื่อยๆนะครับ ก็จะทำให้โตไว เรามาดูเห็นไหมด้านนี้ก็มีนะครับนี่เห็นไหม เนี่ยรากพวกนี้นะครับ เนี่ย นะครับ เราดึงมาเดี๋ยวมันจะออกหากินข้างๆนะครับ ง่ายๆถ้าเข้าใจนะครับ สำหรับการปลูกทุเรียนเห็นไหมเนี่ยรากออกมายาวเลยแต่ถ้าว่า เราไม่ขยายรากนะครับมันก็จะดิ่งลงดินก่อนนะครับหรือว่าพันอยู่ตาม ก้นถุงก่อนนะครับ จะทำให้ทุเรียนโตช้า นะครับ อ้าวสำหรับ คนเกษตรนะครับ ก็แนะนำนะครับวิธีการปลูก ต้นทุเรียนนะครับไม้โตไม้ข้ามปีนะครับโดยการ ขยายรากนะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็ดินกบเบาๆนะครับ ปลูกเรื่อยๆนะครับ ใจเย็นๆ นะครับเพราะว่าเราปลูกลงไปแล้วนะครับ ขุดมาแก้ไขไม่ได้นะครับนะฮะดังนั้นตอน วิธีปลูกนะครับสำคัญนะครับ หรือว่าก่อนปลูกเราจะ วัดค่า pH ดินนะครับ ก่อนก็ได้นะครับมีหลายวิธี นะครับ ส่วนที่ว่าเป็นที่เขาก็แนะนำนะยกโคกกระทะฟั่มหรือหลังเต่าเนี่ยแบบนี้นะครับ นะครับก็ ง่ายๆนะครับสำหรับ การปลูกทุเรียนนะครับให้โตไวนะครับเป็นทุเรียน ข้ามปีนะครับถ้าเป็นทุเรียนถุงเล็กๆก็ไม่เป็นไรรากยังน้อยนะครับนะ แต่ถ้าด้วยความแข็งแรงนะครับเป็นทุเรียน ต้นโตต้นใหญ่ก็คือความแข็งแรงนะครับจะเยอะกว่าเพราะว่ากลุ่มรากนะครับหากินจะเยอะกว่า นะครับ ก็ขอนะครับจบคลิป นะครับในการ ปลูกทุเรียนต้นข้ามปีนะครับสำหรับคนเกษตรสวัสดีครับ